โอ๊ย ชอบ ชอบ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยไอ้ช็อปเอานี่แกจะไปไหนเนี่ยแกลืมไปแล้วเหรอว่าว่าแกนัดไอซ์ไว้อะ
ชอบ ชอบ
นี่โตป่านนี้แล้วแกยังไม่เลิกกลัวแมงมุมอีกเหรอวะ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย นี่ ช็อปนี่ลิปสติกของใคร
อ๋อนี่ ลิปสติกของเนทเพื่อนของช็อปเองเนทอะเขาจะซื้อไปเซอร์ไพรส์แฟน แล้วลืมไปที่ช็อปอะแต่ถ้า I ไม่เชื่อโทรถามเนทก็ได้นะ
อย่าเอาเน็ตมาอ้างเลยทำไม I ติดต่อช็อปไม่ได้ช็อปปิดมือถือทำไม
ไอ้ใจเย็นก่อนพอดีช็อปไปงานแต่งเพื่อนอะแล้วแบตโทรศัพท์ช็อปหมด
ไปงานแต่งเพื่อนเหรอ อย่าให้รู้นะว่ามันเป็นเจ้าบ่าวเองอะ ไม่งั้นช็อปตายแน่
ไอ้ เราเป็นแฟนกันนะไว้ใจช็อปหน่อยสิ
ไว้ใจเหรอ ช็อปไม่รู้ตัวเองแล้วไงว่าเจ้าชู้ขนาดไหนอะจะให้ไว้ใจได้ยังไง
แต่ยังไงช็อปก็รักไอ้คนเดียวนะ อย่าโกรธช็อปเลยนะ
พี่ชอบขา ฟิลเรียนจะจบแล้วว่าแต่ว่ายังไม่มีงานทำเลยอ่ะ
แล้ว น้องกาฟิลอยากทำงานอะไรล่ะ
อืมฟิลอยากเปิดร้านอาหารใหญ่ๆเลยค่ะพี่ช็อป
ได้สิน้องกาฟิลเดี๋ยวพี่ช็อปอะจัดให้นะ
พี่ช็อปจะให้ฟิลเปิดร้านอาหารจริงเหรอคะ
เดี๋ยวพี่ลงทุนให้เอง
ขอบคุณนะคะ
เป็นเด็กดีนะ ไป
นี่ช็อป นี่แกรู้ไหมงานร้องเพลงที่ปทุมอ่ะแกโดน cancel ไปแล้วนะเพราะแกชอบมาสายไงและอีกอย่างแกก็ชอบเบี้ยวงานเจ้าภาพไปตั้งหลายรอบแล้วด้วย ตอนเนี้ยชื่อเสียงแกก็ไม่ค่อยดีด้วยฉันว่าแกต้องพักงานร้องเพลงไปก่อนวะ
เฮ้ย ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ นี่ฉันให้แกเป็นผู้จัดการนะ แกต้องหางานให้ฉันสิ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าฉันชวดงานนี้ไปอ่ะฉันจะกินอะไรวะ
แล้วคราวเนี้ยแกจะทำยังไง ฉันก็ช่วยแกไม่ได้แล้ว
ฉันว่า มันต้องมีวิธีสิ
อืม พี่ ที่พี่บอกจะลงทุนเปิดร้านอาหารให้ฉันน่ะฉันก็นึกว่าจะเป็นร้านอาหารหรูหราทำไมมาเปิดร้านกาแฟที่บ้านนอกให้ฉันแบบนี้อ่ะ
กาฟิล แต่ที่พี่ให้เงินมาเปิดร้านเนี่ยมันก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายของพี่แล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เองพี่ก็ลำบาก พี่ไม่มีงานร้องเพลงแล้วอะ ว่าแต่ตอนนี้ กาฟิลมีเงินให้พี่หน่อยไหม
เงินอะไรพี่ร้านฉันเพิ่งเปิดเอง มีอยู่นิดหน่อยเท่านั้นแหละ อืม
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะพี่จะมาอีกรอบนะ หลังปิดร้านจะมาเอาเงินเพิ่ม
พี่พี่มาขอเงินฉันทุกวันเลยอ่ะร้านฉันทุนหายกำไรหดหมดแล้วพี่เอาเงินไปทำอะไรนักหนาเนี่ย
พี่ก็ต้องใช้เงินไหม เราดูแลร้านดีๆเหอะอย่าถามเยอะเลย พี่ไปก่อนนะ
อ่ะ ค่าผ่อนรถ
ขอบคุณนะ เออไอ้แอร์ที่บ้านพี่เสียพี่ขอสักสามหมื่นได้ไหมพี่ว่าจะไปซื้อแอร์อะ
พี่ช็อป แอร์เสียก็ซ่อมสิ จะซื้อใหม่ทำไม หรือว่าพี่ช็อปจะเอาเงินไปเลี้ยงสาว ใช่ไหม ต้องใช่แน่ๆ
เออไอ้ ไม่ใช่แบบนั้นนะเออ แฟนช็อปนี่ฉลาดจริงๆเลยอ่ะพี่ลืมคิดไปได้ยังไงว่าแอร์เสียมันก็ซ่อมได้ ถ้าอย่างนั้น พี่ขอเงินค่าซ่อมแอร์สักห้าพันได้ไหม นะ
ห้าพันนะ อ่ะ ค่าซ่อมแอร์
ขอบคุณนะแฟนช็อปนี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ถ้าไปก่อนนะ
นั่นช็อปนี่ ใช่ช็อปจริงๆด้วยก่อนนะ ช็อปแน่ๆเลย
ค่อยๆนะปัง เจ็บมากไหมเนี่ย
หายไปไหนเนี่ย คลับคล้ายคลับคาเหมือนช็อปเลย ให้จับได้นะ ไปแอบพาเมียน้อยมาไม่งั้นเจอดีแน่
เออ ไอ้ สงสัยพี่จะลืมโทรศัพท์ไว้ในเกณฑ์หน้ารถอะฝากหน่อยนะ ปะ
ช็อป นี่ยาบำรุงเลือดของใคร
อ๋อของแฟนเนทอะเขาลืมไว้ในเกณฑ์หน้ารถช็อป
ของแฟนเน็ตเหรอ นี่อย่าเอาเพื่อนมาอ้างได้ไหม อย่าให้รู้นะว่าไปทำใครท้องอ่ะไม่งั้นช็อปโดนดีแน่
ไอ้ สมมตินะ ถ้าช็อปทำใครท้องจริงอะแล้วไอ้จะทำไมเหรอไอ้จะทำอะไรช็อปได้
ท็อป ท็อป ลาเต้แก้วหนึ่งค่ะ
ลาเต้แก้วหนึ่ง ได้เลย ฮัลโหลพี่ช็อป เย็นนี้พี่ช็อปจะกินข้าวกับอะไรคะ ได้ค่ะ
ออเดอร์เมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะ ช็อป
เฮ้ย
จับได้สักทีที่แท้ก็มากกกับนางเมียน้อยที่นี่ใช่ไหมนางแม่ค้าคนนั้นใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่นะไอ้คือ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย
ไอ้ฟังช็อปก่อนสิ
นี่ไงนางเมียน้อยหลักฐานตามตาเอามือออกจากผัวฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ใช่เมียน้อย
ไม่ใช่เมียน้อยแล้วเป็นใคร
เออ ไอ้ใจ
ช็อปคะ นี่รูปงานแต่งค่ะ
ช็อปหมายความว่ายังไงทำไมช็อปใส่ชุดแต่งงาน สรุปแล้วช็อปมีโล่กี่ใบกันแน่แล้วไอ้ล่ะช็อป
ไอ้ ฟังช็อปก่อนนะ
พูดออกมาสิ
ใจเย็นก่อนนี่ กาฟิล น้องสาวของช็อปเอง
หน้าเหมือนกันเลย
ส่วนนี้ จ๋าเป็นเพื่อนสมัยเรียนของช็อป เราทั้งสามคนนี่ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะ
ใช่ค่ะคุณไอซ์ใจเย็นก่อนนะคะ รูปที่คุณไอซ์เห็นน่ะมันคืองานแต่งกำมะลอค่ะ ฉันน่ะอยากเลิกกับทอมมี่ที่เป็นสามีของฉัน เพราะว่ามันชอบทุบตีฉัน ฉันไม่มีทางเลือกก็เลยต้องให้ช็อปเขาช่วยอะค่ะ คุณไอซ์อย่าเข้าใจผิดเลยนะคะ
ช็อป นี่หมายความว่ายังไง เด็กในท้องเนี่ยเป็นลูกของช็อปใช่ไหมสรุปแล้วช็อปมีลูกกี่ใบมีสี่ใบใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ขนมปังแฟนล่าสุดของฉันเองอ่ะวันนี้เพิ่งท้องเพิ่งไส้เลยเนี่ยคือวันนั้นน่ะแฟนฉันน่ะปวดท้องฉันติดงานอยู่ฉันก็เลยให้ช็อปมันพาไปโรงพยาบาล ไม่มีอะไรหรอกหน้าใช่ไหมจ๊ะ
สรุปแล้ว ก็ลูกแกเองเหรออาม
อืม
ก็ไม่รีบบอกฉัน
ไอ้ ต้องให้ช็อปบอกกี่รอบอะว่า ช็อปรักไอ้คนเดียวนะเมื่อไหร่จะไว้ใจกันได้สักทีนึง
อย่าให้รู้นะว่าแอบไปมีกิ๊กที่ไหนไม่งั้นชกตายแน่
<laughs> จะมีได้ยังไงเล่าก็แฟนช็อปออกจะน่ารักขนาดเนี้ยแล้วก็ดุขนาดเนี้ย
อย่าพาช็อปเหลวไหลแล้วกัน
มีวันละจ้ะ
<laughs> แกไอ้อาม <laughs> ถ้าอย่างนั้นเราคืนดีกันนะ นะ